ความรู้ดีมีคนชอบ มารยาทดีมีคนรัก ทำงานดีสำเร็จมีคนชื่นชม อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับญาติธรรมทุกสารทิศ ญาติมิตรที่ใกล้ไกลใจเป็นกุศล สู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เสนอเรื่อง 6 วิธีสร้างเสน่ห์ให้ตนเอง เมื่อเรารู้ว่าเรารักตัวเอง ปรารถนาดีต่อตัวเอง สร้างความสุขความสำเร็จให้ตัวเราได้ ด้วยจิตใจที่ดีงาม และมุ่งมั่น เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี แล้วสิ่งดีมีความสุข มีเสน่ห์จะเกิดขึ้นกับเรา และเสน่ห์สิ่งที่สร้างได้ด้วยหนึ่งสมองสองมือโทษทีสองเท้า ไปพร้อมๆกัน วันนี้มีคำตอบท่านผู้ชมทั้งหลาย 1. รักเคารพตัวเอง คนที่รักเคารพตัวเอง แน่นอน คนอื่นเขาก็จะเห็นคนนี้มีความมั่นใจ มีความเชื่อใจ และมีเสน่ห์อยู่ในตัวเอง คนรอบข้างก็ยินดีต้อนรับ ผูกเป็นมิตร คบหาเป็นเพื่อน บางคราวอายุมาก เรียกพ่อแม่ลุงป้าน้าอา หรือเรียกพี่ ถ้าเสมอกันก็เรียกเป็นเพื่อน ถ้าอายุน้อยกว่าก็เรียกเป็นน้อง นั่นคือความเอ็นดูในความที่เรารักและเคารพตัวเอง คำว่ารักและเคารพตัวเอง ดูแลตัวเองตั้งแต่โทษทีศีรษะจรดเท้า ทรงผมเสื้อผ้าหน้าผม ต้องให้พอดีพองามกับเพศวัยอุปนิสัยหรือตำแหน่งการงานที่เรามี หรือฐานะที่เราเป็น คนที่เคารพตัวเอง จะไม่ดูถูกตัวเอง ไม่ดูแคลนตัวเอง ไม่ปล่อยปละละเลยตัวเอง จนน่าเกลียด หรืองามหน้าจนเกินไป เรียกว่าพอดีจึงดีมีคุณมีค่า 2. เริ่มจากสิ่งเล็กๆ การทำงานทำกิจกรรม หรือความคิดก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆ สิ่งเล็กๆ การที่เราจะทำบ้านหลังใหญ่ได้ ก็เริ่มจากจุดเล็กๆ ด้วยการเขียนปากกา ขีด แผนผังหรือวาดเป็นแปลนแต่เดี๋ยวนี้ก็เล็กลงมาอีกก็คลิกที่เมาส์ ที่ลูกศร นะ ที่คอมพิวเตอร์ก็สามารถจะเริ่มจากเล็กๆขยายใหญ่ ทำให้กว้างทำให้มากมายหลายขึ้นได้เช่นเดียวกัน ทำงานให้สำเร็จก็เริ่มจากเล็กๆถ้ากวาดบ้านเป็นความสะอาดรอบข้างเราก็เกิดขึ้น เราก็สามารถกวาดขยะที่อยู่ในใจเราความโลภความโกรธความหลงความน้อยใจความเสียใจความอิจฉาริษยา เล็กๆเราก็สามารถบรรเทาเบาบางได้ เมื่อความทุกข์ขนาดกลางเราก็สามารถจะรับได้อยู่กับมันได้และก็สามารถบริหารจัดการได้เพราะฉะนั้นคนที่จะมีเสน่ห์ในตัวเอง ก็อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ อย่าลืมคำขอบคุณเมื่อคนอื่นเขาทำคุณกับเราจะเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามหลายคนก็ไม่พอใจกับเรื่องเล็กๆหลายคนต้องผิดใจกันเพราะเรื่องนิดๆที่ถูกมองข้ามไปเพราะฉะนั้นคำขอบคุณเป็นคำจำเป็นสำคัญที่จะต้องพูดกับคนที่เขาทำประโยชน์ให้เรา เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กแต่เขามองว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆแล้วเราจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในใจคนที่อยู่รอบข้าง อย่ามองข้าม ให้เกียรติเราจะได้เกียรติคืนมาให้ความเคารพเราก็จะได้ความเคารพนอบน้อมคืนมาสู่ตัวเรา ช่วยเหลือเขาเรื่องนิดๆหน่อยๆ เขาก็จะช่วยเหลือสิ่งที่ใหญ่ขนาดกลางกับเราได้ ทุ่มเทเสียสละกับเขา เขาก็จะมีน้ำใจ แต่ในครั้งเราก็อย่าหวังไว้ว่าทำแล้วเขาต้องช่วยเราทุกครั้ง มันจะกลายเป็นความทุกข์ว่าต้องรอให้คนอื่นมาช่วยเมื่อเราทำแล้ววันไหนเนาะเขาจะมาตอบแทน วันหนึ่งก็ผ่านไปเดือนก็แล้วปีก็แล้วไม่เห็นมาช่วยเหลือสงเคราะห์อะไรอย่าไปติดกับความ ดีอย่าไปติดกับการช่วยเหลือถึงคราวถึงโอกาสจะช่วยจะสงเคราะห์ก็มาเองท่านผู้ชมทั้งหลาย 3. ลงมือทำทันที คนที่มีเสน่ห์มีความเชื่อมั่นในตัวเอง จะไม่ลังเลที่จะทำสิ่งที่ดี ไม่ผัดวันประกันพรุ่งอ้างโน่นอ้างนี่เดี๋ยวเช้าอยู่ สายๆนิดค่อยทำเอาสายเดี๋ยวพักกลางวันก่อนค่อยลงมืออ้าว ใกล้บ่ายๆก่อนผัดไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า ผัดวันประกันพรุ่งชีวิตก็ยุ่งเหยิง ผัดประกันยุ่งชีวิตมันก็วุ่นวายอยู่ร้อนนอนทุกข์หาความสำเร็จไม่ได้ ลงมือทำ อยากมีความรู้ลงมืออ่านหนังสือ ทีละหน้า2หน้า5หน้า10หน้าและทำแบบฝึกหัดจนชำนิชำนาญได้ความรู้เชี่ยวชาญในการสอบในการแข่งขัน อยากทำการค้าให้สำเร็จก็ต้องศึกษาวิธี แนวทางการตลาดสินค้าการจัดร้านการต้อนรับการทักทาย นะหรือการแนะนำสินค้าหรืออัธยาศัยไมตรียินดีต้อนรับลูกค้าขอบคุณพูดใจดี บริการเยี่ยมพูดจาไพเราะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ลงมือทำครับถ้าเราลงมือทำมันก็ได้ เหมือนเราลงมือเดินจะไปถึงเป้าหมาย เช่น ท่านผู้ชมตั้งใจจะไปตลาด เราก็เริ่มต้นจากก้าวแรกที่บ้านเราก่อน แล้วก็เดินไปอาจจะเดินโทษทีขึ้นรถ คุณก็ต้องลงรถอยู่ดีเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นมีการเริ่มต้นท่ามกลางและก็สิ้นสุดถ้าเราไม่เริ่มต้น จุดหมายจะถึงได้อย่างไร เพราะฉะนั้น ลงมือทำสิ่งที่ดีโดยไม่ต้องรอคอย ลงมือตอบแทนบุญคุณพ่อแม่โทรถามไถ่ให้เกียรติส่งเงินให้ท่านใช้ส่งสิ่งของให้ท่านกินอุปโภคบริโภคโทรถามไถ่ทักไลน์ไปหา แชทเฟซไปทักทายส่ง ภาพดีๆงามๆข้อความดีไปถึงท่านบ้างท่านก็จะรู้สึกดีมีความสุขอันนี้คือลงมือทำทันทีได้ทันทีแต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าไปลงมือทำสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะได้สิ่งไม่ดีเป็นทุกข์เป็นโทษสะท้อนย้อนมาเช่นเดียวกันหมายความว่าหว่านพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้นเราทำสิ่งดีสิ่งดีย่อมให้ผลงอกงามเป็นความสุขเป็นความสำเร็จเป็นเสน่ห์แก่เราและคนที่อยู่รอบข้างอย่างแน่นอน 4. มีมารยาทที่ดีกับคนรอบข้าง มารยาทเป็นสิ่งที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าท่านผู้ชมทั้งหลายเช่นเราไปเจอกัน จะติดต่อธุรกิจการงานใดก็ตาม ไปเจอปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าคนนี้ มารยาทดีไหม เขามีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสรับแขกหรือเปล่า เขาจะมองออก รู้จักไหว้ไหม รู้จักคำพูดอ่อนน้อมถ่อมตน มีความนุ่มนวลสุภาพให้เกียรติคู่สนทนาหรือเปล่ามารยาทมันบ่งบอกถึงคนคนนั้น ถึงน้ำใจถึงกิริยาอาการเขาจึงบอกว่าพูดด้วยครั้งหรืออากัปกิริยาช่วงใดช่วงหนึ่งหรือทำงานด้วยเราจะบ่งบอกถึงก้นบึ้งหัวใจของคน ว่าเขาคิดอย่างไรกับคนอื่นกับงานกับวิธีคิดเขาแก้ปัญหาอย่างไรเมื่อเกิดปัญหาอุปสรรค เนี่ยหรือเขาพูดอย่างไร กับคนที่อยู่รอบข้าง และที่สำคัญเขาลงมือทำงานด้วยตัวเองไหมทำเป็นไหมทำชัดไหมสำเร็จไหมเรียบร้อยไหมราบรื่นไหมบรรลุวัตถุประสงค์ไหม มันโยงใยไปถึงมารยาททางกาย มารยาททางกายสังเกตได้ จะยืนจะเดินจะนั่งเคลื่อนไหวกายทั้งหลายเป็นอากัปกิริยา หมายถึงมารยาทดีมีเสน่ห์ท่านผู้ชม เกิดความเคารพเกิดความอุ่นใจเชื่อใจไว้วางใจเกิดการให้เกียรติ เกิดความรัก เกิดความบางคนถึงกับเชิดชูบูชาเมื่อเห็นอากัปกิริยา นั้นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็มัน 33.3% ประการที่สอง มารยาททางวาจาคือการพูด สำนวนเราก็ได้ยินบ่อยมากพูดดีเป็นศรีแก่ตัวพูดชั่วพาตัวมัวหมอง จะพูดอะไรจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ นะเพราะฉะนั้นคำพูดนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย มีพลังมากมาย ที่จะเชื่อมต่อ คนท้อแท้ พูดให้เข้มแข็งให้มีความหวังมีพลังใจต่อสู้ชีวิตจนประสบความสำเร็จก็มีมากแล้ว คนที่เข้มแข็งอยู่แล้วเมื่อโดนคนที่พูดดูถูกเยาะเย้ยถากถาง หรือจิตใจไม่มั่นคงพอ ก็ท้อถอยตามที่เขาพูดก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดเนี่ยจึงเป็นดาบสองคม แล้วแต่จะใช้คมไหน ถ้าใช้คมที่เป็นเชิงบวกสร้างสรรค์ นะแรงจูงใจดีกำลังใจรักสามัคคีปลุกปอบให้เกิดความรักความสามัคคี ในความดีในชาติในศาสนาในพระมหากษัตริย์อันนี้ เป็นคำพูดที่สร้างสรรค์พูดแล้วคนได้ยินได้ฟังรู้สึกชื่นอกดีใจ แต่ถ้าพูดแล้วให้คนแตกแยกกันให้คนทะเลาะกันให้คนอาฆาตกันอิจฉากันให้คนโกรธเกลียดชิงชังกัน อย่างนี้ พูดแล้วเป็นทุกข์เป็นโทษหรือเป็นบาป บาปคือแปลว่าสิ่งที่ทำให้เศร้าหมอง คำพูดใดฟังแล้วเกิดความเศร้าหมองเกิดความหม่นหมองเกิดความเครียดวิตกกังวล นั่นคือคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ ควรเว้นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นมารยาทตัวที่3คือมารยาททางจิตใจอันนี้ค่อนข้างจะสังเกตได้ยากท่านผู้ชมทั้งหลายแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสังเกตไม่ได้จะดูน้ำใจคนนี่หนึ่งให้ดูความอดทน ทำงานทนไหม หนักเอาเบาสู้ไหม เวลาเจอปัญหาหนักแน่นไหม หรือเอะอะโวยวาย นะตีอกชกตัวโทษคนโน้นโทษคนนี้ อย่างนี้ จิตใจต้องพัฒนาอีกเยอะ หรือเวลาเจออุปสรรค มีสติควบคุมตัวเองได้ไหม พร้อมที่จะยอมรับปรับปรุงคำติชมข้อบกพร่องผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ตรงเนี้ยก็วัดจิตใจของคนเรา รู้จักรอคอยไหมรู้จักอดทนไหม เอาเหตุเอาผลยอมรับความแตกต่างไหม ก็ไปดูเรื่องจิตใจอีกนั่นแหละ เป็นคนคิดแคบ มองแค่แคบๆเอาวันนี้ไม่นึกถึงพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้ไม่นึกถึงคนรอบข้างไม่นึกถึงพ่อแม่ไม่ถึงสามีภรรยาเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่า มันหมายถึงจิตใจ เพราะฉะนั้นใจของคนเรามันก็จะแสดงออกถึงคำพูดกริยาอาการ การเคลื่อนไหวหรือวิธีคิดของคนเรา ถ้าเป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดีเนี่ยเป็นคนมองอนาคตอย่างกว้างไกลไม่เป็นคนคิดแคบนั่นคือคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง ประการที่5คนที่มีเสน่ห์มีความสุขมีความเชื่อมั่นตัวเองต้องรู้จักให้รางวัลตัวเอง เมื่อเราทำอะไรสำเร็จท่านผู้ชมทั้งหลาย จงชื่นชมตัวเองบ้าง นะคำว่าชื่นชมก็อาจจะไม่ถึงออกเสียงมา เองก็เก่งเหมือนกัน แต่ก็อย่าประมาทนะ มันยังมีคนเก่งกว่าเรานะ มันเราต้องฝึกฝนอีกเยอะ นั่นหมายถึงพูดกับตัวเอง นะพูดกับตัวเราให้เราได้รับรู้โดยเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ขับรถเร็วเกินไปแล้วลดลงบ้าง ลูกๆยังรออยู่ที่บ้าน หัวหน้างาน เจ้านายลูกน้อง หรือเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ เราจะได้ไม่ประมาทจะได้ขับรถ อยู่ใน พอดี ในความเร็วระยะทาง ไม่เรีบเร่งจนเกินไปจนเกิดความประมาทพลาดพลั้งเพราะถ้ามันพลาดมาแล้วเนี่ย มันเอาไม่ทันท่านผู้ชมทั้งหลายบางทีก็ ร่างกายชีวิต เสียหายย่อยยับ หนักๆก็พิกลพิการถ้าสาหัสก็ถึงกับต้องเสียชีวิต เพราะฉะนั้นจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เราก็เตือนตัวเราได้ก็เรียกให้รางวัลตัวเองคือเตือนตัวเรา รางวัลส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นวัตถุสิ่งของที่มันจับต้องได้ หลายคน บอกว่าเรียนหนังสือทำงาน จะให้รางวัลตัวเอง หลายคนก็โทษทีซื้อนาฬิกาที่อยากได้ ไม่เคยรอให้คนอื่นซื้อนะ เราก็ รอมานานแล้วแต่ไม่มีสักที ซื้อให้ตัวเอง นั่นคือการให้รางวัลตัวเอง แล้วเราจะมีความมั่นอกมั่นใจมีความสุขหรือหลายคนโทษทีก็ซื้อรถให้ตัวเองซื้อบ้านให้ตัวเองได้ครับ ทำอะไรเพื่อตัวเองได้หมายถึงตัวเราและก็ครอบครัวของเราได้ ก็เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญถ้าคนเราให้กำลังใจตัวเองได้ ปลุกปลอบตัวเองได้และสำคัญ ก็ต้องตักเตือนตัวเองได้เช่นเดียวกันเพราะคนที่มีเสน่ห์หรือคนที่มีความสุขความสำเร็จเขาจะครบเรื่อง ยอมรับคำติชมได้ ยอมรับคำติ มันจะมีคำตินะฮะ ถ้าคนไหนอยากเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีเสน่ห์นะ ยอมรับคำติชมคนอื่น แล้วเอามาสะท้อนย้อนดู ตามความเป็นจริง อย่าเข้าข้างตัวเองเพราะหลายคนที่เขารักเราปรารถนาดีต่อเราเขาจะเป็นกระจกสะท้อนย้อนให้เราด้วยความจริงใจจริงจัง แต่เราก็ต้องมีความบริสุทธิ์ใจกับเพื่อนกับญาติที่เขาสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีให้เห็นเราเมื่อเขาเป็นกระจกเงาซ้อนมาสะท้อนมาที่เรา เราก็เปิดใจยอมรับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แต่ถ้าเขาสะท้อนย้อนแล้วเราไม่ยอมรับ ทั้งที่มันเป็นจริง เราก็จะฝืนตัวเอง สุดท้าย เราก็อยู่จากคนรอบข้าง ได้อย่างไม่มีความสุขอย่างแน่นอน หรือเอาจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากไป เห็นนานแล้วมีเพื่อนเล่าให้ฟังอยาก ไปทำบุญที่วัด นะอยากไปไหว้พระไปสวดมนต์ นะ ก็บอกตัวเองพาตัวเองไปได้ท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะ ถ้าเราพาไปถึงที่เราชอบ เราจะมีความสุข และเราก็จะมีกำลังใจ เขาเรียกว่าไปชาร์จแบต ให้จิตใจสดชื่นเบิกบาน แล้วกลับมาทำงานมาพัฒนาชีวิตต่อไป ข้อที่ 6 มีความสุขเมื่อให้หรือแบ่งปัน การได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเป็นเสน่ห์ท่านผู้ชมทั้งหลาย เป็นความเชื่อมั่นและสำคัญเป็นความสุขด้วย เพราะตราบใดที่เรามีบ้างพอจะแบ่งให้แบ่งปัน มีพอที่จะเฉลี่ยได้ก็เฉลี่ยออกแก่คนที่อยู่รอบข้าง โดยใกล้สุด แบ่งปันกับพ่อแม่ ที่ท่านรักเราให้ชีวิตเราให้เงินงานให้ความรู้ให้สติให้ปัญญาให้โอกาสเราให้ชีวิตเรา เราก็ต้องให้ชีวิตกับคนอื่น ให้การช่วยเหลือคนอื่นให้อาหารให้เสื้อผ้าให้ที่อยู่ให้ยารักษาโรค ให้สิ่งของให้วัตถุให้การช่วยเหลือให้รอยยิ้มให้มิตรภาพ ให้ความรู้ให้สติให้ปัญญาให้ศีลให้ธรรม ก็สามารถทำได้ เพราะว่าคำว่าแบ่งปันไม่ได้หมายถึงเฉพาะสิ่งของท่านผู้ชมทั้งหลายให้ความรู้ก็ได้ ให้ปัญญาให้สติ ให้สติเตือนใจ ให้กำลังใจกันให้เกียรติกันหรือบางทีช่วยอะไรไม่ได้ ก็ไปนั่งเป็นเพื่อน เมื่อยามเพื่อนเรามีปัญหาทุกข์ นะ มันหนักใจอ่ะไม่พูดอะไรก็นั่งเป็นเพื่อน ช่วยอะไรไม่ได้ก็มานั่งเป็นเพื่อนก็ดีใจ นะเรียกว่าเห็นหน้าก็ชื่นใจ ไม่ได้ช่วยอะไรเขาก็มีความสุขแล้วเพียงแต่มีคนรับรู้รับฟัง ความสุขก็เกิดที่เรา เขาก็มีความสุขมีกำลัง รอจังหวะโอกาสที่ดีที่จะปลุกปลอบเติมเต็มกำลังใจเรียกว่าให้เกียรติได้เกียรติให้ความรู้ได้ความรู้ให้มิตรภาพเราก็ได้มิตรภาพคืนมาเพราะฉะนั้นการได้ช่วยกันเนี่ยเป็นคุณธรรมชั้นดีมีในผู้ใดแล้วผู้นั้นจะมีเสน่ห์อยู่ที่ไหนมีคนรักจากมีคนอะไรไปก็มีคนคิดถึงคะนึงหาอวยพรอยู่ทุกเวลา ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งถึงคนที่ท่านรัก ก็จะเป็นกุศลมิใช่น้อย สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย อยู่ขอให้ท่านมีชัย เดินทางไกลขอให้ท่านมีโชค ได้บริโภคของดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่เย็นเป็นสุขประกอบกิจการงานอันใดให้ประสบความสำเร็จมีทรัพย์สินมหาศาลการงานก้าวหน้าลูกหลานกตัญญูกตเวทีทุกคนทุกท่านเจริญพร